จังหวัดนครสวรรค์มีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่าน เป็นแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศ เพราะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างภาคกลางและภาคเหนือ นครสวรรค์จึงเป็นจังหวัดที่มีความเสี่ยงต่อการค้ามนุษย์ และมีผู้ใช้แรงงานต่างด้าวในพื้นที่กว่า เก้าพัน คน
การบังคับใช้แรงงานเนี่ยคือการข่มขืนใจ ผู้อื่นนะคะให้ทำงานให้หรือให้บริการกับตัวเองเนี่ยนะคะโดยที่บุคคลผู้นั้นเนี่ยไม่อยู่ในสภาวะที่ขัดขืนได้ การข่มขืนใจก็คือการบังคับข่มขู่หรือว่าคุกคาม หรือว่าทำให้หวาดกลัวว่าจะเป็นอันตราย กับ ร่างกายก็ดีกับชีวิต หรือกับชื่อเสียงหรือต่อเสรีภาพของเขานะคะเพื่อทำให้เขาเนี่ยต้องจำทนต้องทำงานให้
จากรายงานของสหรัฐอเมริกาได้จัดให้ไทยอยู่ในระดับ Tier สอง เป็นประเทศที่มีการดำเนินการยังไม่สอดคล้องกับกฎหมาย แต่ได้แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ อย่างการลงพื้นที่ตรวจสอบโรงงานเย็บผ้า บริษัทกนกวรรณพัชรณัฐการเม้นท์จำกัด ในจังหวัดนครสวรรค์ พบว่ากว่าร้อยละแปดสิบเป็นแรงงานชาวเมียนมาที่เข้ามาทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และ เอ็ม โอ ยู ของกระทรวงแรงงาน ซึ่งผู้ประกอบการโรงงานให้ความร่วมมือในการตรวจสถานประกอบการ ในการที่จะแสดงเอกสารหลักฐาน รวมถึงได้มีการพูดคุยกับผู้ใช้แรงงาน ซึ่งไม่พบการกระทำความผิดฐานการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ รวมถึงการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน นับเป็นการยกระดับในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ ของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน
มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ เพื่อป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานนะคะ ซึ่งในแผนนี้มีทั้งเรื่องของการ บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการออกตรวจสถานประกอบการอย่างสม่ำเสมอ มีการสร้างเครือข่ายนะคะมีการสร้างเครือข่ายทั้งหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะคะรวมถึง เอ็น จี โอ เพื่อเป็นเครือข่ายในการแจ้งเบาะแสนะคะแล้วก็มีการให้ความรู้กับเครือข่ายของเราตลอดเวลา มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ภารกิจงานที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ด้านแรงงานเนี่ยนะคะเพื่อเป็นการป้องกันนะคะเรา ลงทางสื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook รวมถึง TikTok
รู้สึกภูมิใจมากนะครับที่บริษัทของเรานะครับไม่มีการบังคับใช้แรงงานแบบผิดกฎหมายนะครับรวมถึงนะครับบริษัทนะครับยังยินดีนะครับให้ความร่วมมือกับกระทรวงแรงงานนะครับในการตรวจสอบรวมถึง มาตรการป้องกันการบังคับใช้แรงงานแบบผิดกฎหมายนะครับในสถานประกอบการรวมถึงคัดค้านการใช้แรงงานแบบผิดกฎหมายด้วยนะครับผม
ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เราทุกคนสามารถช่วยกันสร้างสังคมที่ปลอดภัย และปราศจากการค้ามนุษย์